วะพ่อใหญ่หวานข้าวพ่อใหญ่จ๋องเพิ่นเพิ่นเลี้ยงเหล้า
อย่าบอกอย่าบากอย่าบาก
เพิ่นเลี้ยงเหล้าขวดหนึ่ง
อืมก็เลยลวง
มันก็เลยลวงหน่อยเออทีนี้เข้ามาในบ้านมากิน
โอ้ยเว้ย
ฮะ
ก่อกองไฟวะครับนี่
มาเดี๋ยวยยังมาถึงหน้าหนาวก่อไม่ได้
ไม่ได้หน้าหนาว
เออ
เกี่ยวข้าวเสร็จก่อน
ให้ให้
ผมไปกาญจนบุรีผมไปก่อเสียหลักเลย
เหรอ
หน้าฝนผมก็ก่อ
จ้ะเป็นไร
ต้นนี้เนี่ยมันไอผมไปนี่ไงไปงานบุญเข้ามา
อ๋อ
ถือมึงกูเนี่ย
ทอดทอดพระป่า
ถือมึงเหมือนผู้ใหญ่นี่ถือถือดีดีดี
เออ เออดีแล้วถ้าสบายดีก็ดูแลแล้วก็ดูแลทั้ง
โอ้ยมาถือให้เพิ่นมึง
น้องด้วยนะทัพทีมเนี่ย ดูแลด้วย อย่าอย่าอย่าทิ้งนะพ่อใหญ่ก็คิดถึงเหมือนเดิมนั่นแหละ
ถือใส่หนาเพิ่น
คิดถึงเหมือนเดิม มีอะไรก็ดูฮะ
ไม่ทิ้งหรอกลูกสาวอ่ะ
เอ้ยทิ้งไม่ได้นะทิ้งไม่ได้นะสายเลือดสายเลือดทิ้งไม่ได้
อืม
ลูกสาวอะไรทิ้งทิ้งไม่ยอมโทรหาเนี่ยแหละ
โอ้ยบางทีเขาอาจจะเรียนอยู่หรือยังไงตัวนี้ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่คุยกันเองที่เป็นพ่อลูกกันจะไม่ให้พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็มีภาระของพ่อใหญ่เนาะ.